Guten Tag, meine Freunde. Heute hat meine Frau gekocht. Hähnchen und eine Spezialität, Hackfleisch thailändischer Art. Und mein, mein Salat und natürlich Klebereis heute. สวัสดีครับทุกคน วันนี้คนไทยทำไก่ทอด
ไก่ในเก็ต
กับ
ลาบหมู
ลาบหมู jawohl, ลาบหมู ลาบหมู แค่นี้ลาบหมูทุกคน und Salatของฝรั่งกับมะเขือเทศ นี่มีด้วยข้าวเหนียว
สวัสดีจ้าทุกคน แล้วข้าวฝรั่งกินข้าวแลงจ้าคนไทยบ่ได้กินจ้า ฝรั่งช่วงนี้คนไทยเออคนไทยจะไม่ได้ค่อยๆเขากล้องกินข้าวกับฝรั่งแล้วจ้ะเด้อมีแต่ฝรั่งกินอยู่ผู้เดียวจ้า
<laughs> Uh, uh, heiß.
ฮ้อน
Heiß, heiß, heiß.
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอเค
Horn, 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 jawohl.
ฝรั่งกินข้าวจ้ะกินข้าวแลงผู้เดียว โอ้ยเป็นคำใหญ่เนาะฝรั่งข้าวเหนียวก็ได้
Mm.
ช่วงนี้สิมีแต่ฝรั่งออกผู้เดียวได้จ้ะเด้อ
<laughs>
<laughs> อย่าเบื่อกันได้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอากาศดีอยู่จ้าช่วงนี้มีแดดอยู่สองสามมื้อจ้า เดี๋ยวสิไปเบิ่งเห็ดอยู่จ้า หามีเห็ดหาได้เก็บเห็ดให้เบิ่งแล้วจ้ะเนาะ เพิ่นเอาหมูสับห่อกับเพิ่นเอาลาบหมูห่อกับสลัดเอาฝรั่ง
Ja. <laughs>
เออล่ะคุยเลยคำใหญ่ๆ ใช่ปะ
แซ่บแซ่บอีหลี
<laughs> แซ่บแซ่บอีหลีว่าซั่น
Meine Freunde, Klebereis ist noch heiß. Wird zu Bällchen gerollt hier und dann wird hier mit der Hand gegessen. So isst man das Hackfleisch.
เลย <laughs> อย่างมันบอกว่าปั้นข้าวเหนียวห่อนๆคุยกับอันลาบหมูกินแซ่บว่าซั่นว่าคำใหญ่ๆหมดแล้วเพิ่นฝรั่ง
<laughs> Mm. So, meine Freunde, so ein bisschen hier von Hackfleisch. Machen wir schön in den Salat hinein.
เพิ่นน่ะเพิ่นห่อ
Ho, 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 hier. Da der genau.
<laughs> กินข้าวด้วยเด้อ
Mm.
ข้าวใส่ปากด้วย <laughs> มันน่ะปั้นข้าวเหนียว คุยเลยครับใหญ่ๆข้าวเหนียวคุยเลย
<laughs>
เออ นั่นแหละกินอย่างนั้นแหละข้าวใหญ่ก็แซ่บ
Schöne Chicken Nuggets hier. ไก่ไก่ทอดเผ็ดนิดเดียว
ไก่นักเก็ต
อืมมันเผ็ดนิดเดียว
อืม เผ็ดนิดหน่อย ซื้อไก่นักเก็ตสำเร็จรูปมาจ้ะ มาทอดให้ฝรั่ง
อืมมะเขือเทศกับฝรั่ง
แซ่บไหม
อืมโอ้ <coughs>
<laughs> สำลักน้ำมะเขือเทศนะ
น้ำซุป
อย่า
โอ้อืม Uff. <coughs> ทุกคนลาบหมูแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีไม่ไหลกับฝรั่งโอ้ติดคอ
สำลักเหรอ
ห่อที่สลัดข้างในอืมอืมผักชีหอมหอมผักชีมาดิสวน
ที่จากสวนไง
Ja.
มันก็เลยหอมเนาะคนไทยไม่กินคนไทยไม่อยาก
<laughs>
ให้ฝรั่งกินคนเดียว
Ja.
ให้ฝรั่งแซ่บคนเดียวฮะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหมกิน
ใครทำใครทำ Chicken Wings เผ็ดเผ็ดอู้
ไม่รู้ ก็ซื้อมาที่เป็นเสร็จแล้วเนาะ
อือ
เรามาทอด เป็นสไปซี่นิดหน่อย อืม
Meine Freunde, die Frau hat äh, Chicken Wings gekauft hier. Chicken Nuggets. Scharf, scharf, uh. Uh, Hals brennt.
กินหมดไหมน่ะ
บ่บ่บ่ไม่กินหมดเฮีย เฮียขนาดนี้
<laughs> เยอะขนาดนี้ฮะ
เฮียนี่ อิ่มแล้วแป๊บเดียว
ข้าวเหนียวอิ่มมะ
ข้าวเหนียวอิ่มแล้วแป๊บเดียว
ข้าวเหนียวทำอิ่มจริงๆอ่ะเนี่ย
อืม
สลัดก็มาจากสวนนะแซ่บมะสลัด
Ja, แซ่บๆสลัดมะเขือเทศสวน
ทำมันหอมเมี่ยงเลยเนาะฝรั่ง <laughs> ทำมันหอมเมี่ยงเลย ลาบหมูก็สลัด
Meine Freunde, meine Frau hat hier in den Hackfleisch Petersilie vom Garten gemacht. Oh, es riecht. Oh, lecker, lecker.
ผักชีจากสวนเนาะหอมเนาะ
Ja. ผักชีที่สวนหอมหอม <laughs> ก็ได้
กระต่ายอะ กระต่ายกินสลัดนะ
คนไทยไม่กินตอนเย็น แต่ฝรั่งกินคนเดียว
คนไทยไม่หิว
ฝรั่งเฮ็ดงานเสร็จแล้วกลับบ้านตอนเมียทำกับข้าว
ไหนไม่ทำกับข้าวให้กินนะ
Ja, ดีดี
ลาบหมูข้าวเหนียวอะ
Ja, โอเคพอดี
แค่นี้พอกินคนเดียวกินอะไรนักหนา
อืม โอ้เยอะๆด้วย ใครกินเผ็ด
ฝรั่งอะไรกินเบิด
สลัดกับมะเขือเทศที่สวนหวานหวาน ฮักคนไทย
แซ่บมะ
แซ่บโอ้น้ำปลาหนึ่งแซ่บ อืม ข้าวเหนียวด้วย หมดแล้วมะเขือเทศ อืม Meine Freunde in Thailand haben wir so kleine Bällchen und da wird so gegessen, zack. Und ab in den Mund. ฝรั่งพูด คนไทยที่ไทยแลนด์ทำเฮียมุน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 ข้าวเหนียว
ไม่ใช่หมุนหมุนปั้นปั้น
ปั้นปั้น jawohl. Und dann sei aber กันไหน
กินกับหมูนั่นใส่อะฮะ
<laughs> อืม
กินกับลาบหมูแล้วก็ใส่ปากนะ
Jawohl คนไทย
<laughs> เอาฝรั่ง พักนี้มันจะฝรั่งแสบแสบอยู่พูดเดียวเด้อจ้ะเด้อ <laughs> แม่นวะ
Ja, das von hier.
ฝรั่งแสบอยู่คนเดียวตอนเนี้ย คนไทยไม่ได้แสบด้วยเลย
ทุกคน ฝรั่งชอบกินง่ายใน กินแบบนี้ข้าวเหนียว กับลาบหมู แซ่บแซ่บทุกคน
เอาแล้ว <laughs> แสบคักเนาะ
แซ่บแซ่บอีหลี
โอ้แสบอีหลี
แบ่งแบ่งง่ายใน
มันเข้ากัน ข้าวเหนียวกับลาบหมูมันเข้ากันก็เลยแซ่บใช่ไหม
เนี่ย กับสลัดเทียม
บอกสิแซ่บอีหลีอีหลอ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีอีหลอ
แซ่บอีหลีหรอ Was ist,
<laughs>
was ist das คนไทย
แซ่บกระดอกกระเดี่ย
Was ist das?
แซ่บกระดอกกระเดี่ย
แซ่บกระดกกระเดี่ย Was ist das?
<laughs> ก็มันแซ่บมากๆไง <laughs> มันเลยแซ่บอีหลีอี หลอ
Ah, schmeckt sehr, sehr gut. Aha.
แซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดี่ย
<laughs>
<laughs>
Oh. Uff. ข้าวเหนียวทำอิ่มจริงๆทุกคน
ข้าวเหนียวทำให้อิ่มไว
Ja. Meine Freunde, dieser Klebereisruf, ein bisschen essen, bist du schon voll dein Bauch.
เนาะกินนิดเดียวก็อิ่มแล้วข้าวเหนียว
Hm.
Mhm. Oh, das hier คนไทย
สลัดสวยมากเลยนะใบใหญ่ด้วย
No. <laughs> กินแบบไหนฝรั่งเนี่ยใบใหญ่
ก็ ก็หักครึ่งสิ
ตัว
เออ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  อืมอืม <laughs>
วันนี้ฝรั่งเป็นกระต่าย
วันนี้ฝรั่งเป็นกระต่ายนะกินสลัดนะ
อืม
สลัดนะ
กินสลัดเดียว สลัดมิด ใหญ่แค่นี้
อืม
ครับ โอเค ฝรั่งชอบอันนี้
กติกข้าวอะ
เนี่ย พ่อของคนไทย ฝากฝรั่ง
พ่อทำให้
อย่า
ดี
<laughs> ดีมากๆทำเองนะ
พ่อทำเอง
Okay, meine Freunde, das war's für heute. Ich bin satt. Ich freue mich, wenn ihr meinen Clips anschaut. Bis zum nächsten Mal. สวัสดีครับทุกคน und ขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปของคนไทยกับฝรั่ง ฝรั่งมีแค่นี้วันนี้ นิดเดียวกินง่ายหน่อย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้ว
<laughs>
โอเคทุกคนฝรั่งพูดบายบาย und ขอบคุณครับ
โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการที่
und สวัสดีครับด้วย บายบาย
<laughs> คนไทยยังไม่ได้พูดเลย
<laughs>
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม และขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้คนไทยกับฝรั่งเสมอมาได้อค่ะเด้อ
เด็กกันเลยเด็กกันเลยบายบาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Wiedersehen, meine Freunde, Wiedersehen.
บ๊ายบาย
Bye, bye. <laughs>
<laughs>